สวัสดีครับ ครับ วันนี้นะครับจะมาแจ้งข่าวสารนะครับ ตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน วันนี้หลายคนสถานะเปลี่ยนไปแล้วถูกไหมครับ ต้องขึ้นข้อความแบบไหนถึงจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ที่จะมาถึงนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผม ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายงานว่าผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน หลายคนวันนี้สถานะเปลี่ยนทั้งกรณีนำส่งข้อมูลเพิ่มเติม และข้อมูลทบทวนสิทธิ์ โดยก่อนหน้านี้นะครับ ผู้ที่ยื่นข้อมูลทบทวนสิทธิ์จะขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ ซึ่งล่าสุดวันนี้สถานะได้เปลี่ยนโดยขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านวงเล็บ ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ความหมายก็คือนะครับ ความหมายก็คือได้รับสิทธิ์รอการโอน อ่า นะครับ อันนี้คือความหมายของข้อความนะครับ ที่อยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนนะครับ ถ้าใครขึ้นแบบนี้นะครับ จะได้รับสิทธิ์รอการโอนเงินนะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นี้นะครับผม อย่างไรก็ตามนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเผยว่าในวันศุกร์ที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ กระทรวงการคลังจะจ่ายเงินเยียวยาให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีก เจ็ดแสน คนนะครับ ที่ผ่านมาจ่ายไป เจ็ดแสน คน คือผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์ สองแสน ราย และผู้นำส่งข้อมูลเพิ่มเติมอีก ห้าแสน รายนะครับผม อ่า ข่าวสารนี้นะครับ ผม ผมก็มาแจ้งให้ทราบนะครับผม ก็หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ก็ถ้าใครได้ยื่นลงทะเบียนไปแล้วนะครับ แล้วขอทบทวนสิทธิ์นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้ได้รับเงินเร็วๆนี้นะครับผม ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงมีประโยชน์นะครับผม ก็ถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม จะได้มาสอนการใช้งาน ไอที ต่างๆนะครับผม โอเคครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ